สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน ลูกสอสอด้วยดิ
มันเปลี่ยนบททันทีเลย
เบอร์ใดครับเบอร์ใดครับเบอร์ใดครับสอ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 เบอร์ใดครับ
เออ
ลูก
สสวัสดีครับยังลูก
ไปเบลมาอีกเลย
โอ้ กระทะถอดไข่ไว้ท่านใดยังแห้งเลย สาว โอ้วันนี้กินอะไรกันเนาะกดไลค์กดแชร์วัดยาแฟมิลี่หน่อยนะครับเข้ามาแล้วนะครับอืมเจ้าขมเลยนี่
พี่น้องมามามาปาร์ตี้ปาร์ตี้เออนี่เจ้า
แล้วว่าต้องไหนมันนะ
ครับผม
ไม่เอาเราขอจะลำ
นี่บอก
อืมเจ้าเจ้าอะไรนะ
ปาร์ตี้พี่น้องปาร์ตี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีคนดูแปดสิบสามท่านจ้า
ปาร์ตี้บ้านสวนจ้า
เดี๋ยวเรา
หักไว้ที่เหรอลูก หักเครื่อง
เอาไอ้ ทำไมกลิ่นเหมือนนี่เลยเหมือนไอ้
อยู่อ่ะ
ช่องที่เอามาจากไอ้บ้านพยาบาลอะ
แม่ย่ามึง
เจียวหัว
เห็นปะ มาดูแบบนี้ครับพี่ เศร้าแล้วพี่น้องอะไร มาแล้วศูนย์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 ปาร์ตี้อีกแล้วน้องบัว ทางบ้านสวนคือบ่เลยคือว่าไปซอยสร้างหน่อยแน่มัน
ไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ต้องใส่
สร้างหน่อยยังครับสร้างหน่อย
อยู่อ่ะ
สร้างบ้านสวนก็ไปซอยสร้างหน่อยแน่เจ้าวะ
อร่อยให้พี่อ่ะ ไม่ต้องใส่อันนี้ไม่ต้องใส่
นี่น้อง
พอแล้วลูกพอแล้วมันเต็มแล้วพอแล้ว
กินยั่วอีกแล้ว
เกี่ยวใส่หลาย มันเต็มแล้วนี่เห็นอยู่บ่
มาลองมาปาร์ตี้แล้วมาลองมามามา
ออกก่อน สิกินที่บ่บ้านต้องใส่
โอ้ฝนมาอีกแล้ว
เจ้าจ่อมาดูแม่แม่แม่เจ้าจ่อมาไปลูก
มาอีกแล้วพี่น้องฝนมาอีกแล้ว
ไอ้ฝน
ตะเขียบก็บ่มีนะ
เอฟ ซี สีเมารถไปซอยช่างน้อย เอฟ ซี สีเมารถไปช่วยช่างน้อย
ฟังหน่อยให้ดีอ่ะ
ช่างน้อยโดนลูกมาอหย่างคือหยังช่างน้อยแล้วเป็นหยังพอคนฟังหรือยังคอยตกข้าวบ่ มีหยังผู้ใดบ่หยังไงเรา เราเป็นหยังช่างน้อยเจอป่ามาไพ่จัดการแล้วเอ้า
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวคอยไปซอยเราเอง เดี๋ยวเดี๋ยวคอยกินได้ไปแล้ว ผมไปถามเราเป็นยังไงเราชี้เสียงมาถามเรา
รถ
เกิดยังขึ้นเป็นหยังคือสิ มาเก่งอะไร
เกลือเมีย
โอ้โหมาเลยศูนย์ในบ้านนี้
ไปศูนย์เลยนะ
ศูนย์อะไรข่อยคันว่า บ่ถือกับทางเข้าเนี่ยก็ศูนย์หมด
เราปุ้ม
เฮ้ย
มาเถอะเอ้า
มอนเอาถ้วยโฟมให้นะมอน
มีเรื่องยังพี่น้องบอกบอกผมนะ ช่างหน่อยถ่ายคลิปเลยถูกป่าหมาไปละถ่ายคลิปก็ถึกนะถ่ายคลิปอยู่ไสครับ เดี๋ยวว่าถ่ายคลิปอยู่พื้นที่เราบ่พี่น้อง ถ่ายคลิปอยู่ไสครับ
พักหวนนะ
อยู่อยู่พื้นที่เราบ่
ใส่ นังไว้ที่บอกเป็ด
พื้นที่เฮาดีเด้
แม่น
เต้ให้กูแน่
แม่นไผคือช่างช่างน้อยค่ะ
กูจะบอก
ช่างน้อยผู้ทำอะไรให้กับไอ้แสงทองฟินแลนด์นะพี่น้องเนาะ ทำอะไรให้กับแสงทองฟินแลนด์ ไปแน่โอ้เจ้าไปซอยเขาเอาดิน มองมันยุบขึ้นเนี่ย เมามีปัญหาเจ้ยเบิดแต่ปัญหาเนาะใหญ่นี่เนาะ เอ้ย
อะไร
เป็นสันนะ
ผู้ใดนะ
ดินมันยุบไม่อย่างสักอย่างแหละสร้างหน่อยแล้วทางหน่อยไปถ่ายคลิปไว้ท่านทางหน่อยไปถ่ายคลิปแบบป้ามาไพ่ด่าท่าน
ดาวว่าหยัง
จังหวะ มันห้ามเอาแมคโครลงที่มันเวลาไลฟ์สด
ไปเลยลูกมันสียามันสียา
ห้ามสาดกล้องไปที่นามัน ห้ามสาดกล้องไปนามันยามยามถ่ายคลิปห้ามให้มีนามันอยู่ในกล่องแผ่นเดียว ตลกปะ
เราจะบอกว่าอย่ามันมันไหล มาก็จะ
ฮะ
อยากกินเนื้อย่าง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยชื่นแหละกินบ่พอคำเลย
เรื่องทำกำแพงค่ะ ไปไล่ปอบซอยสร้างหน่อยฮะ
ไม่
เรื่องว่าเป็นเรื่องจ้ะป่ามาไพ่ ช่างน้อยพาพิงจ้ะ แมคโครกับจนนาลาไปเขาบ่ให้แมคโครเหยียบดินเขา
ต้องสามารถด้วยวัน
แม่มันช่วยกินเนี่ย
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
<laughs> เหมือนแมคโครเหยียบดินจ้ะพี่น้อง
บ่เห็นไปหามาไป มันเป็นอะไร
เออ
เอามามาตั้งพี่
เจริญพรเถิดโยม <laughs> ประเทศชาติจงเจริญ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เจริญพรเถอะมนุษย์
คนดูเท่าไหร่แล้วพ่อ
แม่จานเดียว
สี่ร้อยเนาะแหงเว้าเรื่องนี้แหงสี่ร้อยไอ้บัน
เอาเซจานเดียว
ครับผม หอมเลยวะ
ถ้าจานอยู่ใส่หน้าอด
สอนคนชุดแดงเลย สอนคนชุดแดงเลยขนาดพอการอยู่ก็ยังบอกว่าไรว่าบ่ไรเลยพี่น้องว่าบ่ไรว่าบ่ไร
แม่มันเอาว่ามันอยากใส่
มอ
แม่สวย
มอสีควมน้ำข้นชุดแดงนี่แหละ <laughs>
เออ
แม่สวย
ช่างน้อยโดนป้าสัมภเวสีด่าจ้าอ๋อครับครับพี่น้อง
ใส่แล้วลูก
แม่สวยมาก
มัน
สวยมากเนี่ย
ยังยัง
สีเหียนั่นน่ะ
ยังยังบ่หวังเหม็งบ่หวังเหม็งเขานี่
เอาใส่เนี่ย
จังใส่อยู่ดอก
เดี๋ยวจะไปติดต่อกับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับช่างน้อยทีหนึ่งนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นไดมั่งได
อหย่างวัน
ขึ้นสิโพดโพดเลย
อย่าเทียบเบิด
ข้าสันคลิปเก่ากับเป็นโรบอกที่สันมันทายยุ่ยนเขา
เออเป็นไงครับพ่อ
เยอะเออเออ
พี่น้องมาเด้อไม่กินไม่กิน
บอกว่าคลิปที่เคยถ่ายคลิปที่เคยถ่ายเงี้ยเขาไว้กับโลบอกที่สันเจ้าของ
มามาลงไปแล้วใช่ไหม
น้องแม่ขายแล้วบอยแม่ต้อมเป็นไงบ้างหายแล้วครับผม
สาวครับ จ้าผม
ลายกินกินยาครบยุ่นบ่ตามตามหมอบอกยุ่นบ่
ทำท่าใส่ได้ยัง
ลายกินยาตามมันอยู่บ่
แม่พุนช่วงตายพอดี
กินแล้วป่ะเออกินแล้วโอเค
กินเบิดแพงหนึ่งอ่ะ
เออโอเค ชุดแดง อ่อนอัวขนาดห้าเพิ่น
ไว้ดีพี่น้อง ที่เรากับความ
<laughs> ชุดแดงอ่อนอัวขนาด ลาวอ่อนอัวอยู่บ่ลาวอ่อนอัวอยู่ลูก ฮะ อ่อนอัวอยู่
อย่างนี้บ่แต่จะคว้างยังบอก
หิวท่าน
อ๋อเจ๊ยืนแล้วแม่
แบบนี้ต้องเอายายทวดทวดมาตกลงกันเลยค่ะ สงสารผู้ใหญ่บ้านค่ะ โอ้ยเฮากับว่ายังไรอะไรพี่น้องมันครอบครัว
แล้วก็ตักเอาใส่ถ้วยไปนั่ง
ได้แค่ศูนย์บอกซื้อซะ
มันเอา
ได้แค่ศูนย์บอกได้แค่ซ้ำนี่แหละพี่น้องได้แค่ศูนย์น้ำเฮ็ดหยังบ่ได้อีก
โอ้มันเอาใส่แล้ว
เจ้า
เออซ้ำพี่น้องเห็นแล้วครับ ผมบอกซื้อซะซ้ำพี่น้องเห็นน้ำกันแหละ
ตักเอาตักเอาใส่ถ้วยเอาลงเอาเนี่ยเดี๋ยวซ้ำได้ตักเอา เอาใส่ถ้วยแล้วก็ไปนั่งกินกัน
เอาใส่เบอร์อะไร
สวัสดีคุณดู สี่ร้อยยี่สิบแปด ท่านนะครับ
ว้าวคนดูเยอะมาก ดูดูมาค่ะทุกคน
จิบมาเล่ากูศูนย์นะบัน
นี่ดุยชวนไปอัน นครพนมอยู่ไม่ได้ไป
เอามากก็เหมือนเดิมจ้าคนจิตใจต่ำแบบนี้
น้ำลาย
แม่นแม่นพี่น้องผม
มันมาละสู
ผมก็ว่าคือพี่น้อง
สูอย่าเรียน
หัวน้ำอะไรพวกนี้ ถ้าเบิ้งไปนี่แหละพี่น้องเบิ้งไปในภายภาคหน้าเจ๊ยาวลดหุ่นถึงใดแล้ว เจ๊ยาวลดหุ่นถึงใดแล้ว
เสียงกันได้นี่เนาะ
นักร้อง
โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอาให้ยังมันยังให้ยังให้ยังมันครับเอาแล้ว
กันได้นี่เนาะ
สุด
กันได้บ่นะ
สุดฮะ
เสียงกันได้อยู่บ่นี่
ตอนมึงป่าได้อยู่หรอก มันบ่มีอันนี้บ่บ่มีอันบ่มีอันฟิวบ่ปังนี่ได้ได้ได้
เอาใส่อีก
สนุกเลยจ้าพี่โอ๊ตพอการเว้าเลยจ้า
พอแล้วลูก
น้องเดียว่าหิวหิวหิวฮั่น
ใช้ตะไคร้ดิ พอเนี่ย
อันอันเป็นเศร้าหรอคือบ่เศร้าเลยโควิดคือยังมีอาการยิกยิกจกจกอยู่นะ
ไม่เมียนะครับ
แม่มันพอแล้ว
สิงก่อนอัวซื้อแดงๆสิงสิงกันอัวนี่พี่น้อง
เนี่ยเครื่องนึง
ซิงออนซิงอัวซิงออนซิงอัว
อย่ามาแต่งเด้อ
อาจารย์ก็เป็นวันเจียว คนซื้อ ทางนี้ก็มีจ้ามัน <laughs> คือกันบ่พี่น้อง คนซื้อนี่มันตั้งเป็นสิบ่ น้ำลายไหลน้ำเด้อน้องแม็ก
เด้อพี่น้อง
มา ชุดแดงส่งมัวเวทหนาวิธีเถอะเนาะมันชุดแดง
ไอ้พอ
ชุดแดงส่งมัวหนาวิธี
พวกความมีกัน
เจ้าอย่าดียังนะ ตั้งมากับความมอน
เออซุ่มฮ้อนอยู่
พอแล้วพอแล้วหนูว่ากินปะนั่นดอก
ย้ายทอทหารเข่าขางย้ายล่อเรือ หรือไม่ให้เอา
มันมา
ที่ดินตรงนั้นเป็นชื่อป้ารอจ้า โอ้พี่น้องไอ้บอกอยากมันเรื่องครอบครัวจ้าพี่น้อง <laughs> จังสิวางได้
ไม่หั่นทุก ท่านสุก
ลองโควิดอีกเด้พี่โอ๊ตเมื่อยมันแม่นบ่ครับ
เออนี่แหละอันเอานี่ลงเอานี่ลง
เขาว่าเจ้าว่าเป็นลองโควิดอีกเนี่ยผมมีอาการแบบนี้เลยพี่น้องมีอาการแบบเศร้าได้โควิดแต่ว่า มีอาการแบบนี้สิล่ะจิ๊กลิกจ๊อกล็อกสิล่ะแบบ
เราต้องทำ
ยังวียังหยังอยู่มีมีวิธีแก้ป่ะพี่น้อง
กินยาอีก
เรียกว่าลองโควิดค่ะเขาเจ้าว่าเจ้า
มันเมื่อยหรอมันบอก
เป็นยากินยาอีก
แล้วเงินหน่อยอยู่นั่นน่ะ
เว้าเรื่องป้าปากแปรแล้วศูนย์
เอาลงอีกขั้นสุก
เขาเจ้าว่าเว้าเรื่องป้าปากแปรแล้วศูนย์ป้าไหนคือปากแปรเนี่ย ป้าซื้อหยังนา ย่านหมอความอีกเด้เอาเอาเช่นหมู่บันเสียงแดงมาไหมเอาเร็ว หมอนมาคน
หมู บ่ได้เครียด
ฮะ
ปวดเหี่ยว
เหี่ยว
เหี่ยวหันให้ยังบานนี่
เหี่ยวปานหมา
ดีอยู่บ่เป็นหด
ถ้างั้นก็ให้แมคโครโอ้
เดี๋ยวใกล้ครับ
เราเราไม่ให้แมคโครลงเพื่อนฟังคุณ เราไม่ให้แมคโครไปลง
แม่
เราไม่เราไม่ให้แมคโครเหยียบดินเราไม่ให้
ไปเหยียบดินเหล้าบ่มันสิเบิดบ่
บ่บ่ให้สาดกล้องไปหาดินเราเด็ดขาดเพื่อน
โอ้ย
เอาลงมาลงมา
เกสรสิร่วงจะบอกเรื่องไหน
เออ
ดอกพี่กุลเหี่ยว
มันจะโรยร่าลงไปตามฤดูกาลบ่
วันนี้ล่มที่พัดไปไอ้
ไม่ยังอ่ะแม่
ล่มที่พัดมาทางอันบ้านทางท่องไม่ได้ไปหาเราเลยบ้านเฮงไหนจังที่ได้ออกไปจากที่เราเลย
จ่ายเงิน
อ๋อ
โอ้เมื่อยนี่วะ
เอามาท่ากินดินลบปิวมาในแห้งไหนบาดนี่
ลงมา
เออฮะ
เราสิบ่บักกรอบเอาติ
เออเราไปด่าสร้างไอ้น้าหน่อยเพื่อน เราไปด่าสร้างหน่อยเพื่อน
เออหน่อยตัวอะไรอยู่หัน
แต่หนาเล่ากับบ่เถือกชะตาแล้วอีป้านี่ว่าซั่น
กินยาบ่ขยับขวด
<laughs> เขาเจ้าว่า ศูนย์แท่นน้องแพ้ว สงสารพี่แพ้วที่มีญาติแบบนี้เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน
โอ้ยลูกข่อยฮ้อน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 
หอนอยู่ตัว
ซ้ำเห็นเลยพี่น้องเฮาเว้าหยังไรเว้าหยังไรบ่ได้เนาะ
เอาคนละคนต่อดากเสียสัว
ซ้ำเฮาเห็นเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำเฮาเห็นนั่นแหละ เฮาก็ได้แค่บอกจังซี่ล่ะเฮาก็ได้
แก้วเขาบ่แบ่งเลยลูก
เอาไปเลยเหรอ
ซื้อเม็ดฟูมาส่งน้ำกินเด้อเจ้าไว้เอา เม็ดฟูเป็นแนวไหนครับ
เม็ดหยังเนาะ
ไปเบิ่งไลฟ์สดพี่แพ้วกันอ๋อหัวหน้าแพ้วไลฟ์สดแล้วครับผม
เดี๋ยวนี้บอก
อ้าว
เดินทางมา
มีบักหลายอย่าแย่งกัน
โอ้ยจอนน้อย
เพื่อนนี่น้องได้ลูก
เว้าเรื่องป้าปากแปรเนี่ยแม่นคนหรือแม่นอีหยังวะ
ท่านสุก
อยากอีหยัง
ลูกพยางเนื้อย่างอะนะเข้าใจยี่บอกว่า
เดี๋ยว
แม่เนื้อย่างได้
เนื้อย่าง
แปลข่อยแน่นี่
อันนี้เนื้อต้ม
บักหิวไปกัด สระแอจุดจุดดอเด็ก มันแน่เพิ่น <laughs> เราบอกว่าบักหิวไปกัดสระแอจุดจุดดอเด็กมันแน่ บ่ได้บอกเพิ่น <laughs> อีบ่แปลแล้วพี่น้อง
ได้บาทเดียว ได้บาท
บ่
วันนี้เงินไหนบาทสามร้อย
อ่ามีมีครับ
อือหือ
ครับผม
เอาเจียวขมมาเนี่ย
ปวดหัวมุบๆอยู่แล้วคือเป็นร่องโควิดอีดีนั่นแหละ
ไม่คนกินหรอก
เปิดได้เปิดได้
หมาไผว่ามันมีคนกิน แบ่งกันเฮา อ้วนแบ่งกันเฮานะ
อย่าว่าใส่หวานคือตะกอนหลาย
อันอยากให้เขาไปง้อ
พอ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 
บ่มีได้มี
ป้าใส่น้ำตาลอีกอยู่บ่
บอกมัน บอกมันขายหนีแน่พี่ว่าพี่ว่าโอ้ยบ่ขายพี่น้องเอาเสืออยู่เขาเรา
บ่มักเว้ย
อืมมีเงิน
บ่ขาย
บ่แซ่บ
ลอยบ่
ใส่น้ำตาลแล้ว
บ่มี
ช่างต้อมน้อยเคยใหญ่เคยหน่อยช่างหน่อยก็บาวลอน่าไปทำเลยจ้าเขาบ่
หนูหนูหนู อย่าพูดเออ
ว่ามีเงินหน่อยมีเงินเงินเงินบ่แน่
ให้ ลดลง จ้างคนเอาจ้าฮะ
เงินยังบ่แน่
บ่มีเลยบ่มีบัตร
แม่มีเงินลอยบ่ให้แม่ยืมนะ
มันบ่อร่อยหรอ
อ
อืมไม่
ืมนั่งเงียบเช่นนะ
มันบ่แม่นแนวดอกอัน
ครับ
ก็ โอ้ย
เออห่วยพ่อแรกเอาอยู่หรอ
ปานนั้นว่าเขาหาเรื่องเพิ่นเฮ้ยบ่เบิ่งเจ้าของมีแต่จอบสิเอาเขาอั่น
ไม่อยากเอาหรอก ไม่อยากแบกไปพัง
อ้วนมาเอาอ้วน
<laughs>
โอ้ปุ่มไปลอยแล้ว
มอนมอนมอน ว่าว่าลูก
เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเอาพี่น้องถ้าเบิ่งเอา
มันอยู่ความไหม
บ่โดนก็เร็วบ่ช้าก็เร็วแหละพี่น้องถ้าเบิ่งเอา
มันจะฮ้อนมันสิเหลือเลยเด้อ
ลาเสียอันใดมันอยู่ความใส่ลาความหมายนั่นน่ะ เสียอันใดยากที่ทางไหนเอาจามา
มันผ้าลงแล้วบ่นั่น
หืม
มันผ้าลงแล้ว
บอบอไม่ลง
ข้าวโพดข้าวโพด
พี่อันพี่พ่อ
อันนั้นอันนั้นบ่ลงบ่
บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง
บ่มีไว้ละลง
บ่ใบอันนั้นไหมไม่เลิก
แล้วมาพ่อ
บอบอเห็นหมดแล้วมาใส่
อืมดิ
เลิกไปใส่บัดนี้
พ่อกินอันพูดเด้อพ่อพี่น้องมาใส่นี่
เราใส่รถให้กินนั่นดีเนาะ
เออใส่ละละ
เอาใส่ในถ้วยแล้วตักอันนั้นใส่โรดแห้งหอม
มาเลยพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่ตอบไม่ยังสั่นละมื่น
โอ้ย มันสิความใจคนหั่นแหละความหมายนั่นน่ะ
ถ้าบ่ค่าพี่น้องนี่ผู้ลางคนถือด่าเลยเด้อขอบอก
พอแล้วมันสิความใจลานั่นล่ะ
ขอบอก
ลาสิกินอะไรเยอะๆตักให้
เอ้าเอ้าจะเอาอะไรคะ
เสียวเนื้อแล้วเสียวหยัง
คิวเถอะปะ
คนแบบนี้ปล่อยให้มันเฒ่าตายทั้งบ้านมันนะคะ
คิวเถอะบาน
เฮ็ดจั่งใดแรงสั่นล่ะพี่น้องของเรา
นี่เนื้อเนื้อนี่นี่นี่กินกิน
จิตใจคับแคบก็ได้อิหยังที่แคบๆได้อิหยังที่บ่กว้างได้อิหยังที่น้อยน้อยนิดนิด
กิน เอาหนึ่งที่อาชีพเลย
เออมันเย็นก่อนลูก
แลกกันก็แม่กว่าอันนี้
แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้าน
เออเดี๋ยวมันเย็นลูก
แลกกันบ่
เขาบ่เสียเวลา
เดี๋ยวมันเย็น
แลกกันก็แม่กว่า
ไป หรอกจ้าอีป้า
เอาแลกกันแลกกัน
แหก
อ่ะอ่ะ
มันตายก็บ่ต้องให้มันไปเผาไม่รู้บ่
เอาไว้หันก่อนเดี๋ยวมันเย็น
เอาแซ่
สร้าง
เอาเต้
สองสิ
จ้า
ยืดไปกินจี คือสีเมื่อมา
ได้ผลจริงจ้าหนูเป็นเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาช่วงที่สิบหนูหาที่
เออ
กินสักวันกับบัว
กินนมเปรี้ยวตลอดเลยค่ะหายสวย
ต้องน้ำมันแปะ
มาอยู่ด้วยมันก็จะอยู่บ้านน่ะเหรอมันจะไปไหนล่ะ
<laughs>
เอ้า
เออกินสักวันกับบัว
เว้าเรื่องยายอันนี้แล้วอยากอยู่บ้านสวนพี่ยุ้ยเลยจ้าถ้าได้ลุยเบ่งกระสุนไทยลุยเบิ่งกระสุนไทยลุยเบิ่งกระสุนสิ
มาอยู่นะ มันยาก
อีป้าแพ้เผากับผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ไปดอกจ้าอาจารย์
เอาน้ำมันที่ใส่เฮือขอเนี่ย
เอาเทเบอร์เดี๋ยวตักไปเลย
อ๋อเขาก็บ่ไปจ้า
ยังอีกถุงหนึ่งอยู่ไม่ใส่
ครับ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  อิหยังแม่
เอาเทเบอร์เดี๋ยวถุงนั้นถุงต่อ
อิหยังปะ
นี่ค่ะ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
สวัสดีคนดูสามร้อยสามท่านพี่น้องครับ
ขั้นเขียวผู้เสียแดงแดงบ่ พอสิตีให้
ข้างครับ มันไรยิกอยู่
จักสิหาคำใดมาเว้าเนาะกับ <laughs> บ่มีบ่มีคำไหนมาบอกหรอกพี่น้องเอ้ย เวรกรรมเดี๋ยวก็ตามทันเราป้ารอจุด
ใส่ยายยิง
บ่ซาบ่เร็วจ้า
เรียบมาหน่อย
แมนพี่น้องแมน
เรียบบ่หลายบ่
อย่าไม่ตอนถุงนี่
เออมาใส่ถุง
ไม่ไหวเลย
นี่หยัง รถน่ะพอยืมรถเอาไปจอดคุณแล้วอย่ามาจอดนี่เขาเหลียวเห็น
ไอ้เดียวเห็นเดียว
นั่น เสียแดงๆนั่น
มันเป็นอย่างหวาน
มัน
มันเกี่ยวกันหยังวะ
มันกรีดตา
เออ
มันบ่ถือใจ
มาพี่น้องมา
จอดพูดว่า
ข่อยก็เงิดกับมันเนาะโอ้ย ข่อยยังเงิดพี่น้องเอ้ยบ่บอก
อร่อยมาก
เออเอออย่าสิเว้าดูไรหมอน
เงิดกัก แค่ไหนเด้ออยากอยู่
อืม
ฮะ
เฮ็ดจังได๋วะอยากอยู่
เอาบ้านอยู่บ่กิน
เอ้า
วันไม่จะมารถออกมาอยู่เนาะ
ขนาดหนูเป็นเอฟ ซี ก็ยังศูนย์นำเลยจ้าพี่โอ๊ต ใบหมอน ได้กินยังครับใบหมอนเขาจะว่าได้กินยัง
หนูได้กินไหมยังลูก เอาไปยี่หันตัว
อ้างบ่ตาแทนเขาซะเนาะปอบทางเขาจะ
ไม่ใช่เจ๊ถุงน่ะ
เอาแต่ว่าไปใส่สันพ่อบ้านเห็นเด้
เฮ้ยเอ้า
ก็ว่างอยู่ในเฮียนน่ะแล้ว
นั่นนั่น
ก็ว่างอยู่หันได้แล้วบ่ได้เอาไปใส่ได้ล่ะ มาค่ะสมอ
ป๋ามาท่านขึ้นมาเด้ เฮ้ยเราบอก
สวัสดีครับสวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบแปด เก้าสิบแปดท่าน พร้อมสนับสนุนพวก
เท่าไหร่สูงวะ
คิดเป็นอยู่ว่ะยัง
ดีด
เท่าไหร่สูงอยู่
<laughs> แพ้วอะไรสดบ่น่ะเอ้ยแพ้วอะไรสดบ่ครับ คนไหนแพ้วอะไรสดที่เจนี่พี่น้อง มามันนี่ละซุ่ม
เห็นแล้วบ่
สั่งหน่อยพาเพื่อนเจอที
บ้านมาไป
เปลี่ยนกันหน้าไหนเกียนี่
มึงเหรอ
เออ เออ กันอย่างนี้ได้
เนี่ยทำไมเนี่ย
เออ สุกแล้วสุกแล้ว
อยู่แล้วไม่ถูกหรอกโอเค
ไม่กิ้งอะไรสดพันเดียว
โอเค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 
ไม่กิ้งอะไรสดป่ะครับ
เออเดี๋ยวมันก็ไปโรงเรียนแล้ว
ไรอยู่หันว่าไรอยู่ข้างกำแพงบ่
ไปร้านมันเขาก็ ทำเปลี่ยนดิ
เรารับผิดชอบเจ้าของให้มันมุม
ไม่ไหนเปิดเทอม
หมอนเปิดเทอมไปละหมอนไปเรื่อยอยู่บ่ ไปอยู่บ่ เงยหน้าเงย
มองอันนี้ไป
ยังหายกลับมาเลย
กินกินแล้วยาวใส่ยา
ไล่จบแล้วจ้าเจ้าวะ
มันกินเห็นหมูเอาทิ้งบ่สั่นก็เอาทิ้งเลย
ไล่จบแล้วเพื่อนอยู่หัน
หาอาจารย์ให้ป้าในลูกใบหนึ่งครับ
ไม่กิ้ง
โอเค ใส่เลย
ไม่กินอะไรก็ถิ่มที่เลย
นี่
เฮ้ย
ข้อสิตีได้บาน
อู้ เต็มมืออยู่บ้านนี่
ดาป่ามหาไพศาลนี่ก็
อาจจะโดนด่านะคะ
บอกว่าอย่าใส่เอาทิ้งรถ
บ่หมดคำดา เทิงไหนเทิงหัวมัน <laughs> น้องแม็กเปิดเทอมเมื่อใดเนาะจ้า
ที่เก่า
เปิดเทอมอะไรลูก ยังไม่รู้เลยครับพี่น้อง โควิดมันซาประมาณเมื่อไรดอก
เดี๋ยวอีก
แม่แอนเป็นคนไล่จ้าอ๋อแม่แอนไล่ไล่บ่ครับ
เออแม่ก็ไป
ใจเพจพยาบาลหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นแอดมินไง
อืม
เอาแล้วไปเที่ยวทะเลเนาะ
มือแรงรอบแพ้เผาไหลสดกัน เราไปอยากไป
ต้องมามันดำไปทะเล
เขาบอกให้มัก
พูน อย่าไปกินพูน
อ๋อ
แม่
แค่บ้านสิมาเหมือนเงินโมเมนต์บ่ มีเครื่องหมุนอยู่
เออบ่สุก
อย่างละลูก แม่ก็เลยไม่หอ
มาไปมันเปลี่ยนหมอกวนละบ้าว
พ่อก็หมู
หมูกับวัว
คอยว่าสมควรถึงเวลาที่แพ้เผาจะเปิดคลิปเด่นแล้วล่ะเพิ่น <laughs> บ่เปิดกับบ่เปิดกับซ้ำหูเบิดกันเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่พวกหูตาบอด ที่ยังอยู่ฟังหุ่นอยู่
ต้องหวังลงไงครับ
อุ๊ยยังอยู่
อีบอเรามาให้อีเหลือเรามาใส่
คิ้วค่ะคิ้วเลย
แม่คิงและสวดเพลงมาลำพลอยแพ้เผาจ้ะโอ้ครับผม
คิ้วค่ะสีเหลือง
เราเป็น
ทางนี้กำลังสีกินเนื้อกันจ้ะโอ้พี่น้องแซ่บๆครับแซ่บๆ แซ่บๆเลย แม่ต้อมเป็นไงบ้างคะแม่ก็ดีขึ้นครับผมดีขึ้นแล้วน้องแม่ก็ดีขึ้นแล้ว
คิ้วมันหายแล้ว
เพราะว่าดีดีว่าได้ยาทั้งสองพี่น้องทั้งยายทั้งหลานได้ยาทั้งสอง
ไอ้น้องมาด้วยไอ้น้อง
น้ำหนักเกินครับมิโล
อ่าน้ำหนักเกินได้เพิ่นนี่แปดสิบห้ากิโล
แม่ตอนมิโล
ไม่ต้องไม่เป็นความดันเนาะ
หลายลูก
อืมนั่งนี่เนาะ
เด้อ
อีคอควายเลี้ยงมา
เพิ่มร่างลูกก่อน
ก็ไม่รู้จักบุญคุณพี่แพรวพ่อกั้ง
เนี่ยมาจับเอาแบบนี้
<coughs> เอาอันนี้เห็นด้วยครับอันนี้เห็นด้วยนะ
จุ่มกิน
ทางนี้สีฉลองหมอ มินหมอไม่โยพี่ว่าจัดไปครับจัดไป นั่งไงนั่งไง
นี่น้องเป็นไข่ นี่น้องเข้าเป็นไข่ละบ่ไข่ตะถึงบุ
<laughs> นั่งเป็นไง
เกินคน
ซื้อเนื้อเสือ ลายมาหนุ่มๆสิจัดน้ำก้อนดอกจัดครับจัดไปพี่น้องจัดไป
บักเป็ดจับมือ จับมัน
นั่งให้ดีไงนั่งให้ดีหันเข้าไปเลย
โอ้ย มานี่แม่
โอเคครับพี่น้องครับไลน์นี้ก็ เดี๋ยวผมจะไปสืบข่าวกันแล้วเว้ยผมไปซอ
แม่ยิงลูกกินน้ำ
ผมไปสืบข่าวทางสร้างหน่อยก่อนเป็นปลาเป็นไหนเนาะ
ก็ได้
เดี๋ยวสิมุไรเดี๋ยวสิมุไรสู้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับสำหรับไลน์นี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่หน้า
ให้แม่อาจารย์นี่บอก
ครับผม